พุทธศักราช 2522 ได้มีการบันทึกถึงการถือกำเนิดของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งแรก ซึ่งได้พลิกฟื้นพื้นที่ดินทรายเสื่อมโทรมในตำบลเขาหินซ้อน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา ให้กลายเป็นพื้นที่ทำกินอันอุดมสมบูรณ์ และเป็นต้นแบบของการพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรในภูมิภาคตะวันออก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางรากฐานการพัฒนาด้วยเป้าหมายที่สำคัญ คือ คุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของราษฎร ซึ่งจะต้องพัฒนาชุมชนให้มีความเข้มแข็งก่อน และให้ราษฎรสามารถพึ่งตนเองได้ โดยการพัฒนาที่ยั่งยืนนั้นจะต้องดำเนินควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ และสังคมวิทยาของแต่ละท้องถิ่นที่มีความแตกต่างกัน ดังนั้น หลังจากทรงก่อตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดฉะเชิงเทราแล้ว พระองค์มีพระราชดำริให้ก่อตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดจันทบุรี ในปี 2524 ต่อมาในปี 2525 มีพระราชดำริให้ก่อตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดนราธิวาส ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสกลนคร และศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเป็นต้นแบบในการพัฒนาในแต่ละภูมิภาค ซึ่งมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกัน และในปี 2526 ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทราย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดเพชรบุรี ได้ถือกำเนิดขึ้นเป็นลำดับสุดท้าย โดยศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้ง 6 แห่ง จะทำหน้าที่เสมือนพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต ซึ่งรวบรวมองค์ความรู้ สรรพวิชาจากการศึกษา ค้นคว้า ทดลองวิธีการพัฒนา และแก้ปัญหาเกี่ยวกับเกษตรกรรมด้านต่างๆ ไว้อย่างครอบคลุม โดยสร้างผลสำเร็จและสาธิตเป็นตัวอย่าง ด้วยระบบบริการเบ็ดเสร็จณจุดเดียว เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนที่เข้ามาศึกษาเรียนรู้ เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ทำกินของตนเอง แต่เดิมพื้นดินในตำบลเขาหินซ้อนจังหวัดฉะเชิงเทรามีลักษณะที่แห้งแล้งเสื่อมโทรมเนื่องจากการตัดไม้ทำลายป่าเพื่อปลูกพืชไร่อย่างผิดวิธีจึงทำให้หน้าดินถูกทำลายและขาดแร่ธาตุจนกลายเป็นดินทรายที่ไม่สามารถเพาะปลูกได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงพระราชทานพระราชดำริให้ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนสร้างแหล่งน้ำพร้อมทั้งวางระบบชลประทานและปลูกป่าเพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้ผืนดิน ทรงให้ปลูกหญ้าแฝก เพื่อช่วยอนุรักษ์ดินและน้ำทรงส่งเสริมให้เกษตรกรทำการเกษตรแบบผสมผสานและปรับปรุงบำรุงดินอย่างสม่ำเสมอจนกระทั่งพื้นดินพลิกฟื้นคืนความสมบูรณ์สามารถนำมาใช้พัฒนาการเกษตรด้านต่างๆที่หลากหลายรวมทั้งการส่งเสริมอาชีพที่สร้างรายได้เพื่อเป็นต้นแบบความสำเร็จให้แก่ราษฎรในภูมิภาคนี้ณบริเวณอ่าวคุ้งกระเบนจังหวัดจันทบุรีเดิมเป็นพื้นที่ดินเค็มและประสบปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรชายฝั่งทะเล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงพระราชทานพระราชดำริให้ฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรชายฝั่งทะเลควบคู่กับการพัฒนาวิธีการทำประมงที่ถูกต้อง รูปแบบการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม รวมทั้งการพัฒนาพื้นที่บนฝั่งด้วยเกษตรกรรมแบบผสมผสานและการคัดเลือกพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม นอกจากนั้นศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดจันทบุรียังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่ได้สร้างสำนึกรักในทรัพยากรชายฝั่งและท้องทะเลไทย หากย้อนไปเมื่อครั้งอดีตเกษตรกรในจังหวัดนราธิวาสต้องประสบกับปัญหาดินเปรี้ยวในพื้นที่พรุจนไม่สามารถทำการเกษตรได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงพระราชทานพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาสขึ้นเพื่อเป็นต้นแบบการพัฒนาและแก้ปัญหาเกษตรกรรมในพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะเรื่องดินเปรี้ยว ซึ่งพระองค์ได้พระราชทานทฤษฎีแกล้งดินในการแก้ปัญหาดินเปรี้ยวจนประสบผลสำเร็จ ส่งให้วางระบบชลประทานเพื่อเป็นแหล่งน้ำการเกษตรและเป็นกลไกในการรักษาระดับน้ำใต้ดินป้องกันการเกิดกรดในดินและน้ำ การพัฒนารูปแบบเกษตรกรรมที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่รวมทั้งพระราชดำริในการผลิตไบโอดีเซลจากปาล์มน้ำมันเพื่อสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรและสร้างพลังงานทางเลือกทดแทนน้ำมันเชื้อเพลิงซึ่งล้วนเป็นองค์ความรู้ในการพัฒนาชีวิตของราษฎร สภาพพื้นดินเสื่อมโทรมและความแห้งแล้งในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นโจทย์สำคัญที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนครได้แก้ไขปัญหาด้วยแนวพระราชดำริในการสร้างน้ำและเพิ่มป่าอาทิการสร้างอ่างเก็บน้ำระบบชลประทานฝายต้นน้ำลำธารตลอดจนการปลูกป่าเพื่อคืนความสมบูรณ์และสมดุลให้แก่ระบบนิเวศ อันนำไปสู่การพัฒนาเกษตรกรรมอย่างยั่งยืนซึ่งได้มีการศึกษาทดลองและสร้างองค์ความรู้ไปสู่ราษฎรในหลายเรื่องโดยเฉพาะการแก้ปัญหาดินเค็มการคัดเลือกพันธุ์และรูปแบบการเพาะปลูกพืชที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม การส่งเสริมพันธุ์สัตว์ที่สร้างรายได้ดี รวมทั้งการแปรรูปผลิตผลทางการเกษตรเพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้าณพื้นที่กว่า 8,500 ไร่บริเวณป่าขุนแม่กวงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ คือที่ตั้งของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จากสภาพป่าเต็งรังเสื่อมโทรมเนื่องจากถูกตัดไม้ทำลายป่าได้พลิกฟื้นคืนความอุดมสมบูรณ์ด้วยแนวพระราชดำริอาทิการวางระบบชลประทานการสร้างฝายเพื่อกักเก็บความชุ่มชื้นรวมทั้งการปลูกป่าเพื่อเพิ่มความสมบูรณ์ของป่าต้นน้ำลำธารอันเป็นต้นทางที่ไหลรินไปสู่การพัฒนาที่ปลายทางคือการประมงในพื้นที่อ่างเก็บน้ำต่างๆเช่นเดียวกับการพัฒนาเกษตรกรรมและปศุสัตว์ ที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ซึ่งได้สร้างผลสำเร็จและเป็นต้นแบบของราษฎรในพื้นที่ภาคเหนือ ท่ามกลางวันเวลานับตั้งแต่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริให้ก่อตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้น สภาพพื้นที่ดินดานไร้ค่าที่ไม่สามารถใช้ทำการเพาะปลูกได้ก็ค่อยๆฟื้นคืนความสมบูรณ์ชุ่มชื้นด้วยแนวพระราชดำริในการปลูกหญ้าแฝก ควบคู่กับการปรับปรุงบำรุงดินอย่างสม่ำเสมอ จนกระทั่งสามารถนำมาใช้ในการเพาะปลูกพืชและทำการเกษตรได้ ขณะที่ผืนป่าก็ได้ฟื้นคืนความอุดมสมบูรณ์เช่นกัน ด้วยแนวพระราชดำริในการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อฟื้นฟูธรรมชาติ การวางระบบส่งน้ำไปบนภูเขาเพื่อสร้างระบบภูเขาป่ากระจายความชุ่มชื้นให้ต้นไม้น้อยใหญ่งอกงามและขยายพันธุ์ตามธรรมชาติ รวมทั้งการเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์สัตว์ป่าเพื่อคืนความสมบูรณ์ให้แก่ระบบนิเวศ ด้วยแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการก่อตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้ง 6 แห่ง ได้สร้างองค์ความรู้และต้นแบบความสำเร็จให้แก่ราษฎรในภูมิภาคต่างๆ ณ วันนี้ ผลสำเร็จและองค์ความรู้ของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้งอกงามและขยายผลไปสู่พื้นที่ต่างๆทั่วพื้นแผ่นดินไทย ก่อเกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎร และสร้างรากฐานการเจริญเติบโตของประเทศอย่างมั่นคงยั่งยืนสืบไป